กราบสวัสดีแม่แม่พ่อพ่อ แฟนแฟน เอฟ ซี เพชรลำเพลินทุกคนนะครับ ขอบคุณหลาย ๆ ครับ ขอบคุณหลายๆช่องเล็ก ๆ ช่องนี้มีความภาคภูมิใจมากแล้วก็ยินดีมากด้วยนะครับแล้วก็ดีใจมากด้วยครับที่ ได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีจากครอบครัวเพชรลำเพลินจาก เอฟ ซี เพชรลำเพลินจากพ่อพ่อแม่แม่จากบ้านฮักทั้งหลายครับ บ้านฮักของศิลปินท่านไหนก็ขอบคุณมากๆครับที่ช่วยกดติดตามช่อง YouTube ช่องนี้นะครับเรื่องช่องเล็กๆครับพยายามสร้างตัวตนครับเรื่องถ้าเกิดไม่มีแม่แม่ให้การสนับสนุนหรือศิลปินหลายๆท่านให้การสนับสนุนผมก็ไม่มีโอกาสที่จะได้เพื่อนได้ผู้ติดตามมามาเยอะขนาดนี้นะครับขอบคุณมากครับถามว่าเยอะขนาดไหนก็ไม่เยอะครับแค่แค่หลักร้อยอีกไม่กี่คนอีกร้อยกว่าคนก็จะครบเกณฑ์ ครบเกณฑ์ที่ระบบเขากำหนดว่าต้องมีผู้ติดตามเท่าไหร่เท่าไหร่ประมาณพันคนนะครับเด้อตอนนี้ได้แปดร้อยกว่าคนแล้วขอบคุณมากๆนะครับเด้อคลิปคลิปนี้คือมาทำคลิปเพื่อ เป็นการขอบคุณนะครับเด้อมาถ่ายบรรยากาศมามาถ่ายบรรยากาศทะเลตอนนี้ฝนกำลังจะตกท้องฟ้ากำลังมืดกำลังครึ้มเลยครับช่วงที่ฝนตกแล้วก็ตอนที่น้ำทะเลมันขึ้น ให้ตอนที่ผมบอกว่าผมจะมาถ่ายให้เบิ่งว่าตอนที่น้ำทะเลมันขึ้นมันขึ้นถึงระดับไหนตอนที่มันลงลงถึงระดับไหนตอนที่มันลงก็ลงค่ะครับเดี๋ยวเอาไปดูพาไปดูนะครับผม นี่ครับตอนที่มันขึ้นมันก็ขึ้นมาสูงมากเลย ตอนที่ขึ้นก็ขึ้นมาสูงมาก เปรียบเทียบกันระหว่าง ที่มันขึ้นมาเห็นไหมตอนที่มันขึ้นมาขึ้นมา นี่ขอบเนี้ยที่ผมถ่ายให้ดู ขึ้นมาระดับนี้ตอนที่มันลงนะ เนี่ยตอนที่มันขึ้นสูงสุดเห็นไหมตอนที่มันขึ้นสูงสุดตรงเนี้ยตรงตรงขอบตรงตรงกั้นเนี่ย ของวันนี้นะขึ้นมาถึงนี้แล้วแล้วตอนนี้กำลังน่าจะลง ตอนนี้กำลังกำลังเริ่มจะลงถ้าเกิดลงสูงสุดก็นู่นแหละครับพูนผมเคยถ่ายมาให้ดูแล้วผมถ่ายเคยเคยมาเคยมาถ่ายให้ดูแล้วตอนที่ลงก็ลงสูงสุดพุ่น ตอนนี้ฝนกำลังจะมา ฝนกำลังมาเลย <laughs> เนี่ย ดูท้องฟ้าตรงนู้นเขียวนะตัวตรงนู้นน่ะยังใสอยู่เลย พยายามพยายามที่จะหาอะไรวิวดีๆบรรยากาศดีๆสวยๆมาให้มาให้ทุกคนหลายๆคนที่ติดตามช่อง YouTube ช่องนี้มาดูนะครับเด้อ YouTube ช่องนี้ช่อง เป็นแนวเป็นแนวคอนเทนต์ entertain ครับผมทำแนว entertain แนวตลกโปกฮาแน่ สอนเทคนิคการตัดต่อบ้างประมาณนี้นะครับไม่ ไม่ไม่ไม่ได้มีความรู้เรื่องอะไรผมไม่มีความรู้เรื่องอะไรเป็นพิเศษครับนี่ดีแค่ entertain นะครับเรื่องไม่แค่ entertain สำหรับคลิปยาวผมก็น่าจะเป็นการถ่ายชีวิตในเกาหลีบ้างอาจจะมีการกินให้ดูบ้างหรืออาจจะมีการถ่ายหิมะช่วงหน้าหนาวหิมะมันตกผมอาจจะถ่ายช่วงเวลาหิมะมาให้ดูนะครับเรื่องอันนั้นมันจะสวย หิมะตกจะสวยมากเลยเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับเด้อแต่เป็นคลิปสั้นคลิป short ผมจะทำเป็นแนวตัดต่อ คอนเทนต์ตัดต่อคอนเทนต์ตัดต่อแล้ว แทรกสอดแทรกมุกมุกตลกมุกขำๆเข้าไปอาจจะไม่ตลกสำหรับหลายๆคนแต่หลายๆคนก็อาจชอบนะครับเด้อผมพยายามจะทำสร้างตัวตนให้มันได้นะครับเด้อขอบคุณที่มาให้กำลังใจขอบคุณที่สนับสนุนติดตามนะครับเด้อ ขอบคุณศิลปินเพชรลำเพลินนะครับศิลปินหมอลำเพชรลำเพลินนะครับเด้อที่ช่วยสนับสนุนเป็นอย่างดีนะครับเด้อขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเรามาดูบรรยากาศว่า เห็นนกตัวนั้นไหม ไม่รู้มันเป็นอะไรเดี๋ยวผมพาไปดูนกนะครับพาไปเบิ่ง ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรอันนี้นกนางนวลนะครับ สงสัยแกน่าจะน่าจะป่วยหรือเปล่าไม่รู้ เนี่ยสงสัยแกน่าจะเจ็บ ไม่ไม่ได้รบกวนนะครับด้วยดูดูน้องเขา เออ สงสัยจะเจ็บขาหรือเปล่า อันนี้คือนกนางนวล <laughs> ไม่กล้าเข้าไปใกล้นะครับไม่กล้าเข้าไปใกล้ อาจจะ เห็นไหม น้องเขาไหม ช่วยไม่ได้นะครับถามว่าทำไมไม่ช่วยเห็นน้องเจ็บผมไม่สามารถที่จะช่วยได้ครับผมเป็นหมอนะครับเด้อไม่รู้จะเอาไปไว้ที่ไหนแต่ตรงเนี้ยดู นี่คือนกนางนวลของเขา อย่าลงไปนะหามเอ้ย เจ็บขาหรือเปล่า ไม่กล้าจับครับไม่กล้าจับไม่กล้าจับนะ ดูบรรยากาศนะครับให้ดูบรรยากาศก่อนตอนนี้ฝนจะตกผมขออนุญาต ขออนุญาต ขออนุญาตกลับไปก่อนขออนุญาตกลับบ้านก่อนครับขออนุญาตกลับก่อนนะครับฝนจะตกมา ฝนจะตกมาเดี๋ยวจะไปตัดคลิปตัดคลิปแล้วก็ไปตัดคลิปเทคนิคการตัดต่อให้เสี่ยอ้อดูครับเสี่ยอ้อเขาอยากตัดต่อเป็นนะครับขอบคุณครับแม่แม่ขอบคุณทุกคนนะครับผมเด้อ อันจัง